หกสิบ วินาที รู้ครบ จบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik ระบบแอร์เป็นอีกระบบที่หลาย ๆ คนอาจมองข้ามในการทำความสะอาด เพราะไม่สามารถมองเห็นถึงความสกปรก จนกระทั่งเกิดปัญหาแอร์ไม่เย็น หรือส่งผลต่อสุขภาพของตัวคุณและรถยนต์ การล้างทำความสะอาดตู้แอร์ควรทำทุก หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร ด้วยน้ำยาและอุปกรณ์ล้างแอร์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนภายในระบบแอร์และผู้โดยสาร ตู้แอร์ที่สะอาด ช่วยให้ระบบแอร์ทำงานได้อย่างเต็มที่ ให้อากาศเย็นสดชื่น พร้อมรับมืออากาศร้อนของเมืองไทย นอกจากนี้ ตู้แอร์ที่สะอาดยังช่วยลดกลิ่นเหม็นอับในห้องโดยสาร ลดความเสี่ยงของโรคระบบทางเดินหายใจจากฝุ่น และสิ่งสกปรกที่หมักหมม ยืดอายุของชิ้นส่วนในระบบแอร์และเครื่องยนต์ และช่วยประหยัดน้ำมันได้ถึง สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บริการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดตู้ พร้อมอบโอโซน แอร์คลีน พร้อมให้บริการแล้วที่ B-Quik ทุกสาขาทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งห้าสาม ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik